ตบกูทำไมเนี่ย เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย อ้าว มึงตบกูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
หากพร้อมกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการ อะ อะไรนะ ลืมพูดเปิดคลิปเออ เอ้า แล้วทำไมไม่บอก ในที่สุดนะครับซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่สิบเจ็ด ก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็น หกสิบเจ็ด part หนึ่งนะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า อี พี นี้เนี่ยคุณ DaFuqBoom จะซอยย่อยไปกี่ part นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่เล็กน้อยนะในเรื่องของภาพ spoil นะครับที่คุณ DaFuqBoom ได้ปล่อยภาพ spoil เอาไว้ในเว็บช้อปปิ้งของเขาเองนะครับผม ดาฟักบูม ดอท ช็อป นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณ DaFuqBoom นั้นอัปโหลด spoil ภาพภาพนี้ขึ้นหน้าเว็บตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับก็จะรู้ตัวอีกทีหนึ่งคุณ DaFuqBoom ก็ปล่อยคลิป อี พี สิบเจ็ด ออกมาแล้วนะส่วนเนื้อหาของซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี สิบเจ็ด part หนึ่งดีนะครับในที่สุดเนี่ยเราก็ได้คำตอบว่าพี่ใหญ่ไททันคาเมล่าแมนและพี่รองยังไม่ตุยเย่นะครับสภาพยังอยู่ดีมีสุขนะต่อให้จะยับเยินสักเล็กน้อยนะครับและนอกจากนั้นนะครับฉากอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีความดุเดือดเลือดพล่านเท่าไหร่นะอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ part หนึ่งก็เป็นได้นะครับแต่หากผู้ชมต้องการความดุเดือดเลือดพล่านแล้วแล้วก็ต้องนี่เลยเกม Arena Breakout เกมที่อัดแน่นไปด้วยความดุเดือดเลือดพล่าน Arena Breakout เกมมือถือ เอฟ พี เอส แนวกลยุทธ์สุดสมจริงที่ไม่มีเกมไหนเหมือนและไม่เหมือนเกมไหนเลยนะครับมาพร้อมกับภาพและกราฟิกที่สวยโคตรๆบอกได้เลยว่าสมจริงสุดๆทางด้าน gameplay นั้นเราจะได้รับบทเป็นทหารแล้วลงไปปฏิบัติภารกิจต่างๆภายในแผนที่นะครับหากเราสามารถกำจัดศัตรูได้เราก็มีสิทธิ์ loot item ทั้งหมดของศัตรูมาเป็นของเรานะครับหรือหากเราถูกศัตรูกำจัดเราก็จะสูญเสียของทุกสิ่งไปนะครับผมตามสโลแกน Shoot and Loot เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับระบบการยิงปืนเนี่ยก็ทำออกมาสมจริงสุดๆนะครับทั้งแรงดีดทั้งการปรับแต่งปืนนะครับโดยเฉพาะการปรับแต่งปืนเนี่ยเราสามารถจับคู่อุปกรณ์แต่งปืนได้สูงถึงเจ็ดร้อยรูปแบบเลยและในเร็วๆนี้นะครับทาง Arena Breakout เขาก็จะมีอัปเดตใหญ่เว้ยเป็นซีซั่นสองของ Arena Breakout นะครับซึ่งจะเพิ่มสิ่งใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะอย่างแรกเลยนะครับก็คือแผนที่ใหม่นะครับเป็นแผนที่ท่าเรือซึ่งแผนที่นี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างนะครับความกว้างกำลังพอดีเลยนะแถมมีจุดให้ปะทะกันเยอะแยะมากมายอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นกลางถนนหรือตามตึกนะครับใครที่ชอบบวกแบบเดือดๆเนี่ยเตรียมลงแผนที่ท่าเรือได้เลยนะได้บวกกันยับยับอย่างแน่นอนนอกจากนั้นเนี่ย map ใหม่ก็มาพร้อมกับบอสตัวใหม่นะครับที่จะอยู่ในตึกที่รักษาความปลอดภัยหนาแน่นที่สุดนะครับผมและนอกจากแผนที่ใหม่นะครับก็ยังมีปืนใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาทั้งหมดหกกระบอกด้วยกันโดยจะมีปืนไรเฟิลจู่โจมสี่กระบอกนะครับประกอบไปด้วยปืน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ปืน เอ อี เค ปืน เอ ซี อี และปืน SCAR-L นะครับ โดยเฉพาะปืน SCAR-L เนี่ย หลายๆ คนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ลอง test ดูแล้วเนี่ย ส่วนตัวนะครับผมชอบปืน SCAR-L อย่างมากเลยนะ และต่อไปนะครับจะเป็นปืน shotgun ที่จะถูกเพิ่มเข้ามา ก็คือปืน ดี พี สิบสอง นะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นปืนลูกซองที่โหดเอามากๆเลยนะ สามารถลั่นไกได้รัวมากๆอีกด้วย สายระยะประชิดเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่น่ารอดชีวิตไปได้นะครับ และปืนกระบอกสุดท้ายนะครับก็จะเป็นปืนพกลูกโม่ เอ็ม สามร้อย Revolver นะครับผม ซึ่งเจ้าปืนลูกโม่ตัวนี้สามารถติดลำกล้อง scope ได้อีกด้วยนะ damage เนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ และอีกระบบที่น่าสนใจเลยก็คือ ระบบช่วยจัดยุทโธปกรณ์ตามงบที่เรามีนะครับผม เพียงคุณผู้ชมใส่งบที่ตั้งเอาไว้นะครับ จากนั้นก็เลือกสไตล์การเล่นของตัวเอง และระบบเนี่ยจะสุ่มยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับ แถมอยู่ในงบที่เราได้ตั้งเอาไว้อีกด้วยนะ เรียกได้ว่าสุ่มปุ๊บพร้อมเล่นปั๊บเลยนะครับ และนอกจากอัปเดตที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปใน patch ดังกล่าวนี้นะครับเขาก็จะมีการปรับสมดุลต่างๆ ไปในเกมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะเอาเป็นว่านะครับ patch เก่าเนี่ยผมก็เล่นยังไม่หมดสนุกเลยนะยิ่งเล่นยิ่งมันนะครับ patch ใหม่กำลังจะมาอีกแล้วเว้ยแถมมีแผนที่ใหม่เพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะบอกได้เลยว่าความดุเดือดเลือดพล่านนี้ มันไม่มีที่สิ้นสุดอย่างแน่นอนนะครับกับเกม Arena Breakout โหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับเขารองรับทั้ง iOS และ Android ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมได้ทิ้งเอาไว้ข้างใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าหากโหลดเกมมาแล้วเนี่ยก็สามารถ add เพื่อนผมมาได้เลยนะชื่อของผมคือ guywalker เอ็กซ์ ดี นะครับแล้วเราจะได้ไปผจญไฟพร้อมกันในเกม Arena Breakout นั่นเองครับ และเนื้อหาในวันนี้นะครับผม guywalker อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูสิว่าในซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่ สิบเจ็ด part หนึ่งนี้เราได้อะไรกันมาบ้างครับ หากพร้อมแล้วนะครับรบกวนขอแค่ หนึ่งแสนไลค์ให้กับคลิปคลิปนี้นะครับขอไม่เยอะไม่โลภมากนะครับถ้ากดไลค์กันแล้วเนี่ยเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เปิด อี พี มานะครับเราจะได้เป็น ที วี Man ที่อยู่บนรถถังหุ้มเกราะของเหล่า Cameraman นะและตรงเบื้องหน้าของเรานะครับก็เป็น Large Cameraman ที่แบก rocket launcher มาด้วยสองกระบอกพร้อมกับข้างหลังของพี่แกนั้นได้สะพายอะไรบางอย่างมาเว้ยซึ่งจากที่ผมดูเนี่ยก็น่าจะเป็น jetpack นะครับผมโมเดลเนี่ยมันเหมือน jetpack เป็นอย่างมากเลยนะเพราะอย่างที่รู้กันเลยนะครับว่าในซีรีส์ Skibidi Toilet นี้เนี่ยโมเดล jetpack ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งคนโถส้วมหรือทางฝั่งพันธมิตรนะครับเขาจะใช้โมเดล jetpack เดียวกันนะต่อให้ภายหลังเนี่ยมันจะมีตัวละครบางตัวที่มี jetpack ที่แตกต่างออกไปนะครับแต่ภาพที่เรากำลังเห็นอยู่นี้มันก็คือ jetpack อย่างแน่นอนเลยนะซึ่งอุปกรณ์ที่อยู่บนหลังพี่ Large Cameraman ที่เราเห็นกันอยู่ดีแหละครับเราก็เห็นกันมาแล้วใน อี พี ที่แล้วนะแต่ว่าใน อี พี นั้นนะครับผมมองไม่เห็น jetpack ที่ติดอยู่บนหลังพี่ Large Cameraman เว้ยเห็นแต่กระบอกนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นกระบอกที่เอาไว้ใส่หัวกระสุน rocket launcher นั่นเองครับและฉากถัดไปเนี่ยเราจะได้เจอกับศพของเหล่า Speakerman เว้ยซึ่งพอลองสังเกตดีๆแล้วเนี่ยหัวของ Speakerman มันยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่เลยนะครับมันไม่เหมือนกับ Speakerman ใน อี พี ก่อนหน้านี้เลยนะหรือว่านี่นะครับคุณดาฟักบูมอาจจะลืมเก็บงานก็เป็นได้นะฉากถัดไปเนี่ยพอพูดถึงคุณดาฟักบูมคุณดาฟักบูมก็โผล่มาเลยนะครับเราจะเห็นคุณดาฟักบูมยืนอยู่ไกลๆนะครับผมหลังม่านหมอกนะหากไม่มีแสงสีเขียวเนี่ยเราคงมองไม่เห็นอย่างแน่นอนนะครับและฉากถัดไปนะครับเราจะได้เจอกับ cameraman สองคนที่กำลังวิ่งไปไหนก็ไม่รู้นะสวนทางกับรถคันนี้เป็นอย่างมากเลยครับและนอกจากนั้นเนี่ยเราจะยังได้เจอเศษซากคอปเตอร์ของเหล่า cameraman เว้ยซึ่งคอปเตอร์ลำนี้นะครับมีความเป็นไปได้สูงเลยนะว่าจะเป็นคอปเตอร์ลำเดียวกับ อี พี ที่แล้วเว้ยซึ่งใน อี พี ที่สิบหกฉากฉากนี้นะครับเราจะได้เจอกับยานขนกำลังพลของเหล่า cameraman นะรวมไปถึงคอปเตอร์คาเมล่าด้วยนะครับที่กำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะส่วนจุดหมายปลายทางเนี่ยก็อาจจะเป็นที่นี่ก็เป็นได้นะครับแต่ก็ถูกยิงร่วงซะก่อนนะนอกจากนั้นนะครับพอเราลองสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบๆฉากดูดีๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าการต่อสู้มันเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยนะครับซึ่งนั่นนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงว่าทีมของเหล่า cameraman ที่ล่วงหน้ามาก่อนนั้นน่าจะตุยเย่กันหมดแล้วนะครับผมและฉากถัดไปเนี่ยกลุ่มของ cameraman ที่นั่งรถอยู่ก็ถูกยิงโดยเจ้าคนหัวส้วมทั้งสองตัวนี้นะครับซึ่งไอ้เจ้าสองตัวนี้มันเป็นคนหัวส้วมไซส์ปกติเว้ยแต่มันเนี่ยติดปืนกลมาด้วยนะครับแถมไอ้เจ้าสองตัวนี้มันยังใส่แว่นกรองแสงเพื่อรับมือกับเหล่า ทีวีแมนมาอีกด้วยนะและฉากถัดไปเนี่ยตากล้องของเราก็ได้หยิบปืน rocket launcher ขึ้นมาสองกระบอกนะครับแล้วยิงปิดชีพไปเจ้าคนหัวส้วมทั้งสองตัวนั้นลงไปนะและจากฉากนี้เองนะครับเราจึงได้รู้ว่าใน อี พี นี้เนี่ยเราได้ พี โอ วี เป็น Large Cameraman เว้ยนั่นก็คือเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันมีกระบอกใหญ่นะครับทำให้มันมีน้ำหนักเยอะเป็นอย่างมากเลยนะซึ่งเราเห็นกันไปแล้วนะครับใน อี พี ที่แล้วนะตัวละครที่ถือ rocket launcher แบบนี้ได้ก็มีพี่ Large Cameraman เพียงเท่านั้นนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยในซีรีส์ Skibidi Toilet เราก็เคย พี โอ วี เป็นตัวละครต่างๆในกลุ่มของ Cameraman เกือบจะครบทุกตัวแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Cameraman ธรรมดา Titan Cameraman ทราย Cameraman และ Large Cameraman นะครับและฉากถัดไปเนี่ยเราจะได้เจอกับศพของเหล่า Cameraman ที่ดูจากสภาพศพแล้วเนี่ยเหมือนจะถูกแท่งอะไรยาวๆแหลมๆทิ่มแทงจนตุยเย่นะครับและแน่นอนครับในซีรีส์ซีรีส์นี้ตัวละครที่ใช้อาวุธหรือกระสุนแบบนี้นั้นมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับใช่แล้วครับในฉากถัดไปเราจะได้เจอกับตำรวจหัวส้วมเนี่ยซึ่งไอ้เจ้าโมนี่เนี่ยหลังๆมันมีบทบาทติดต่อกันสาม อี พี เลยเนี่ยเปิดตัวมาครั้งแรกใน อี พี ที่หกสิบห้า ครั้งที่สองใน อี พี ที่หกสิบหก และครั้งที่สามนะครับก็คือ อี พี นี้เนี่ยซึ่งเจ้าหมอนี่พอโผล่มาแล้วเนี่ยก็ได้ยิงแท่งเหล็กเข้าใส่คนขับรถ cameraman ของเรานะครับตุยเย่ไปหนึ่งตัวและจากนั้นเนี่ยมันก็ได้ยิงแท่งเหล็กเข้าใส่พี่ Large Cameraman ตรงหน้าเราทะลุไหล่ซ้ายกันเลยทีเดียวจากนั้นพี่แกก็ได้ยิงปืนสวนไปหนึ่งนัดนะครับผมแต่เจ้าตำรวจหัวส้วมเนี่ยมันก็สามารถโยกหลบได้เว้ยแต่กล้องของเราเห็นดังนั้นเนี่ยก็ได้ชักปืนขึ้นมาเตรียมยิงแล้วก็ใส่ความเหลี่ยมลงไปนะครับโดยการเบี่ยงเบนวิธีการยิงนะครับผมซึ่งก็เป็นทิศทางเดียวกับตำรวจหัวส้วมที่มันสไลด์ตัวหวังจะหลบกระสุนในครั้งนี้นะครับปรากฏว่ามันก็โดนกระสุนไปเต็มๆทั้งสองนัดนะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันก็ยังไม่ตุยเย่ลงไป นะและสามารถหนีรอดไปได้นะครับและจากนั้นเนี่ย cameraman ทั้งหมดก็ได้ลงจากรถนะครับโดยที่พี่ Large Cameraman อีกคนนึงเนี่ยเขาก็ได้บิน jetpack โชว์ใส่เรานะครับซึ่งนี่นะครับน่าจะเป็นครั้งแรกในซีรีส์ Skibidi Toilet ที่ตัวละครอย่าง Large Cameraman เขาบินด้วย jetpack ก็ว่าได้นะแล้วจากนั้นเนี่ยตากล้องก็จะ pan ไปให้เราเห็นกับคุณ DaFuqBoom นะครับที่โผล่มาครั้งที่สองใน อี พี นี้นะและจากนั้นเนี่ยพี่ Large Cameraman ตรงหน้าของเราก็ได้เล็งปืนไปใส่อะไรบางอย่างนะจากนั้นพี่แกก็ได้ทำการเหนี่ยวไกเว้ยแล้วกระสุนที่พี่แกยิงออกมาเนี่ยก็พุ่งไปหาเจ้าตำรวจหัวส้วมตัวเมื่อกี้เนี่ยที่มันย่องเบาจะมาเก็บเงียบเหล่า cameraman ใน อี พี นี้นะครับผมซึ่งการย่องเบาของมันก็ล้มเหลวนะถูกกระสุนของพี่ Large Cameraman ตุยเย่ลงไปนะครับและจากนั้นเนี่ยพี่ Large Cameraman ก็ได้หันมากดไลค์ให้กับตากล้องไปหนึ่งไลค์ครับแต่กดไลค์ไม่ทันเสร็จเนี่ยจู่ๆก็มีควันดำปรากฏขึ้นเว้ยใช่แล้วครับมันมีคนหัวส้วมตัวหนึ่งกำลังจะคามุยออกมาแต่ว่ามันนั้นได้ยิงกดพิษเข้าใส่พี่ Large Cameraman เสียก่อนนะครับผมทำให้พี่ Large Cameraman นั้นละลายตุยเย่ลงไปนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราจึงได้รู้ว่ามันเป็นฝีมือของคนหัวส้วมตัวนี้นะครับซึ่งคนหัวส้วมตัวนี้คุณผู้ชมคิดว่าหน้าตามันคุ้นๆหรือไม่ใช่แล้วครับมันเป็นคนหัวส้วมตัวเดียวกันกับ อี พี ที่ยี่สิบแปดนะครับผมซึ่งใน อี พี นั้นเนี่ยเราจะเจอกับคนหัวส้วมผิวสีใส่หมวกนะครับในขณะที่มันกำลังจะคุยอะไรบางอย่างกับเหล่าคนหัวส้วมอยู่นั้นจู่ๆพี่ไททันสปีกเกอร์แมนก็ปรากฏตัวออกมาเพื่อที่จะทลายรังลับของเหล่าคนหัวส้วมแถมใน อี พี นั้นเนี่ยเจ้าคนหัวส้วมใส่หมวกตัวนี้มันก็ถูกพี่รองของเราตบหน้าไปดังเพี้ยเลยนะครับจนกระทั่งใน อี พี ล่าสุดนี้นะครับไอ้เจ้าหมอนี่มันยังไม่ตายเว้ยมันกลับมาพร้อมกับบาดแผลเต็มใบหน้านะซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของพี่ไททันสปีกเกอร์แมนใน อี พี ที่ยี่สิบแปดนะครับผมและก่อนที่เจ้าบอนนี่จะทำการยิงกดใส่ตากล้องของเราเนี่ยจู่ๆก็มีวัตถุลึกลับบางอย่างลอยเข้าใส่นะครับแต่หมอนี่มันก็หลบไปได้นะและจากนั้นเนี่ยตากล้องจะตัดไปให้เราเจอกับพี่รองไททันสปีกเกอร์แมนเว้ยที่กำลังขี่คนหัวส้วมบินได้อยู่นะครับแต่ดูจากภาพแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเบอร์เบอร์สักเล็กน้อยนะพี่แกน่าจะกำลังเอามีดเสียบหัวคนหัวส้วมตัวนั้นอยู่นะและแน่นอนครับพี่รองมาแล้วหนึ่งพี่ใหญ่ของเราต้องตามมาอยู่แล้วนะครับถัดถัดไปเราก็จะได้เจอกับพี่ใหญ่ไททันคาเมล่าแมนเว้ยซึ่งสภาพร่างกายของพี่แกนะครับก็เหมือนกันกับใน อี พี ที่สิบห้าเลยนะและในฉากนี้เองนะครับก็ยืนยันได้แล้วว่าเหล่าไททันนั้นยังไม่พลาดท่าให้กับคนหัวส้วมนะครับสืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะมันจะมีภาพไททันทั้งสองตัวนี้นอนหมดสภาพอยู่นะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยชาวด้อมส้วมทั่วโลกต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าภาพภาพนี้มันเป็น fake news เว้ยมันเป็นภาพภาพปลอมนะครับเพื่อช่วยเหลือเหล่า cameraman ใน อี พี นั้นเพียงเท่านั้นครับและฉากถัดไปเนี่ยในขณะที่พี่ใหญ่ของเรากำลังเผลออยู่นั้น จู่ๆก็มีคนหัวส้วมแขนเลื่อยปรากฏตัวออกมานะครับหวังปิดชีพพี่ใหญ่ที่เผลอเนะแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่พี่ใหญ่ของเรานั้นถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังมีไหวพริบดีเหมือนเดิมเลยนะพี่เกก็สามารถกระโดดหลบไปได้นะครับแล้วก็ถูกพี่ใหญ่ของเรายิงปืนยัดกลางหน้าไปหนึ่งนัดนะครับก่อนที่พี่ใหญ่จะดึงแขนเลื่อยของหมอนี่มาต่อกับแขนของตัวเองข้างที่ขาดออกไปนะครับผมเรียกได้ว่าดิบเถื่อนจัดๆเลยนะครับและหลังจากที่พี่ใหญ่ของเรานั้นได้แขนใหม่มาแล้วนะครับพี่แกก็ใช้แขนใหม่ทันทีเลยโดยการจีเลื่อยเข้าไปกลางหน้าของไอ้เจ้าคนหัวส้วมตัวนั้นนะครับผมเรียกได้ว่าดุเดือดเลือดพล่านซึ่งเลือดก็พล่านจริงๆเลยนะครับพล่านออกมาแดงฉานเลยทีเดียวนะและฉากถัดไปเนี่ยไอ้เจ้าคนหัวส้วมใส่หมวกมันก็เล่นทีเผลอบินเข้ามาตัดกล้องบนไหล่ของพี่ใหญ่ของเราจากนั้นก็สาดกดไปกลางหลังนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับร่างกายของไททันเนี่ยมันไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นเว้ยพี่ใหญ่ของเราไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนักนะครับจากนั้นพี่เกก็ได้หยิบคนหัวส้วมตัวนี้ออกมาแล้วก็ตบหน้าไปหนึ่งเพี้ยนะครับ <laughs> ซึ่งฉากนี้มันก็เหมือนกับฉากที่ไอ้หมอนี่มันโดนตบหน้าครั้งแรกใน อี พี ที่ยี่สิบแปดเลยนะครับและหลังจากที่หมอนี่มันโดนตบหน้าเนี่ยดูหน้ามันดิน่าจะเบลอพอสมควรเลยนะหน้ามันเอ๋อไปเลยนะครับผมและฉากถัดไปเนี่ยไอ้เจ้าหมอนี่ก็ถูกยิงด้วยกระสุนสีแดงๆนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นกระสุนของพี่ไททันสปิเกอร์แมนนะและหลังจากที่หมอนี่โดนยิงเนี่ยถังที่บรรจุพิษมาด้วยจะแตกนะครับแล้วจากนั้นพิษทั้งหมดก็กระเด็นอาบคนหัวส้วมตัวนั้นแทนเว้ยด้วยความเจ็บปวดเนี่ยมันจึงเสียการควบคุมบินไปหาพี่ไททันสปิเกอร์แมนแต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันก็ถูกพี่ไททันสปิเกอร์แมนตบหน้าไปอีกหนึ่งทีทำให้มันเนี่ยตกพื้นตุยเย่ลงไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนหัวส้วมที่มีบุญที่สุดเนี่ยถูกไททันตบหน้าถึงสามครั้งเลยทีเดียวและฉากถัดไปเนี่ยเราจะได้เจอกับเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่มันนั้นคามุยออกมาเว้ยแต่ว่ารอบนี้นั้นมันไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยนะครับทำหน้ายิ้มแบบโรคจิตเพียงเท่านั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับก่อนที่เจ้าด็อกเตอร์นี้จะปรากฏตัวออกมาผมเชื่อว่าคุณผู้ชมไม่ทันได้สังเกตนะครับว่าตากล้องของเรานั้นเขาได้ใช้ jetpack บินขึ้นที่สูงเว้ยในฉากนี้นะครับตากล้องของเราเนี่ยเขาได้ใช้ jetpack นะครับทำให้จอมันสั่นๆเว้ยจากนั้นตากล้องก็ลงจอดบนอะไรสักอย่างคล้ายๆกับเป็นระเบียงเหล็กนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ก็ปรากฏตัวออกมาและก่อนที่ อี พี นี้จะตัดจบลงไปนะครับพี่ใหญ่ของเราได้ชี้หน้าไปยังไอ้เจ้าด็อกเตอร์จากนั้นได้ทำมือปาดคอนะครับเป็นท่าทางเชิงสัญลักษณ์นะที่กำลังจะบอกว่าไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เอ็งตายอย่างแน่นอนและจากนั้นเนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่หกสิบเจ็ด part หนึ่งก็ได้ตัดจบลงไปครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet ตอนล่าสุดนี้เนี่ยความดุเดือดเลือดพล่านมันอาจจะมีไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ part หน้ามันมีมากอย่างแน่นอนและอย่างหนึ่งนะครับเราได้คำตอบกันแล้วว่าไททันทั้งสองตนนั้นยังไม่ตุยเย่นะครับแต่สภาพก็ไม่สู้ดีมากนักนะดูยังไงเนี่ยก็ไม่น่าจะต่อสู้ไหว นะครับแถมไอ้เจ้าด็อกเตอร์มันก็โผล่มาแค่ตัวเดียวเท่านั้นจีเหลี่ยมยังไม่โผล่มานะส่วนไอ้เจ้าจีเหลี่ยมเนี่ยก็น่าจะอัปเกรดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแต่ถึงงั้นนะครับมันก็เป็นอย่างที่พวกเราได้คิดกันไว้นะว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดใน อี พี นี้เนี่ยมันจะปูไปสู่พี่ไททันทีวีแมนอย่างแน่นอนนะครับใน part ถัดไปเนี่ยผมมั่นใจมากว่าไททันคาเมล่าแมนและไททันสปีกเกอร์แมนต้องพลาดท่าอย่างแน่นอนแล้วไททันทีวีแมนจะกลับมาให้เราได้ยลโฉมอีกครั้งหนึ่งส่วนในวันนี้นะครับผม guywalker หมดเวลาลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ